นำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศสองฝากฝั่งทางของบริบทชุมชน กับรายการเบิ่งอีสาน คลิปบ้านๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนต่างๆ ตอนนี้นำพี่น้องท่านผู้ชมมาเบิ่ง บรรยากาศของอำเภอยางสีสุราชอีกรอบหนึ่งครับ ถือเป็นการอัปเดตความเจริญของบ้านเมืองกันแล้วกันครับพี่น้อง หลังจากที่ได้นำเสนอเรื่องราวท้องถิ่นของเพิ่นไปเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้มีโอกาสได้ ผ่านมาอีกรอบหนึ่งครับ ปรากฏว่าบ้านเมืองต่างหูต่างตาขึ้นไปหลายครับ อำเภอยางสีสุราชถือว่าเป็นอำเภอเล็กๆของจังหวัดมหาสารคาม เป็นอำเภอที่ตั้งอยู่บนเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอของจังหวัด บ่ได้ตั้งอยู่ในสายทางหลักที่สำคัญ เส้นทางนี้เริ่มมาตั้งแต่อำเภอบรบือ มาหน้าเชือก แล้วก็ มาถึงยางสีสุราช แล้วก็ไปทั้งพยัคฆภูมิพิสัยครับ แค่ระยะบ่กี่เดือนที่ผ่านมาครับบ่คิดว่าการขยายโตของพื้นที่เศรษฐกิจสิเติบโตไวขนาดนี้ พี่น้องก็ลอง เบิ่งคลิปก่อนๆครับ มาเปรียบเทียบกับ คลิปที่ นำเสนอพี่น้องอยู่ในมื้อนี้ ต่างกันหลายครับ เรียกว่าสองฝากฝั่งทางได้มีตึกแถวห้างร้านเกิดขึ้นมากมายใกล้สิทอดจอดบรรจบกันหมดแล้วครับ มื้อนี้ก็แห่งมาสบจังหวะที่พี่น้องออกมา ซื้อขายจับจ่ายในตลาดนัด ผู้คนกับพลุกพล่าน เหตุให้เห็นกำลังซื้อกำลังขายของคนในพื้นที่เป็นอย่างดี อำเภอยางสีสุราชหรือว่าบ้านศรีสุราษฎร์จากตำนานเรื่องเล่าขาน ของคนเฒ่าคนแก่ประจำหมู่บ้านนะครับ ที่เพิ่นมีเทิงบันทึกหลักฐานแล้วก็เรื่องเล่าสืบต่อๆกันมาว่า เมื่อปีพ.ศ.
1202 ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้มีพี่น้องทั้งพุนละครับที่เพิ่นเอิ้นอ้ายลาวหรือว่าพี่ลาวน้องลาว อพยพมาจากทางเมืองจำปาสัก สมัยนั้นยุคนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านช้าง ในการเดินทางมาครั้งนี้ก็โดยการนำของพระศรีสุราชหรือว่าท้าวศรีสุราช มีตำแหน่งในยุคนั้นสมัยนั้นเป็นถึงราชบุตรของเจ้าเมืองจำปาสัก เพิ่นได้อพยพเข้ามาทางดอนมดแดง หรือว่าเขตอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบันนี้ครับ ผ่านเมืองสุวรรณภูมิ แล้วก็ได้มาตั้งถิ่นฐานที่โคกหนองดุม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีชัยภูมิอุดมสมบูรณ์ ปีพ.ศ. 2212 พระศรีสุราชก็ได้ย้ายจากโคกหนองดุม ไปตั้งบ้านใหม่ที่ดงตะกวดโนนสูงในสมัยนั้น ชาวบ้านเอิ้นท้าวศรีสุราชนี่ว่าเฒ่าไก่สามเก้าเพราะว่า เพิ่นนี่มักเลี้ยงไก่ไว้กินไข่แล้วก็กินเนื้อ เวลาที่เพิ่นไปรบทัพจับศึกหรือว่าเดินทางไปหันมานี่เพิ่นก็มักสิให้บริวารใส่หอกสามงาม จำนวนเก้าเล่มครับยก เพิ่นขึ้นไปนั่งอยู่เทิงข้อสร้าง ย่ามลงก็คือกันครับเพิ่นก็สิให้บริวารนี่ ใส่หอกหลับลงจากหลังสร้างข้อสร้างทุกเทื่อทุกครั้ง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มีวิชาอาคมอยู่ย่งคงกระพัน ปีพ.ศ. 2525 เพิ่นได้ ย้ายบ้านจากบ้านดงตะกวดโนนสูง มาตั้งอยู่ที่บ้านโนนนา ที่อยู่ทางด้านทิศเหนือขึ้นมา ซึ่งมีลำห้วยไหลผ่าน ขณะนั้นทั้งกรุงธนบุรีกะมีเหตุการณ์วุ่นวาย เกิดขึ้นนะครับ สมเด็จเจ้าพระมหากษัตริย์ศึกเพิ่นได้ปราบดาภิเษก ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่าสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพิ่นได้ทรงปราบกบฏให้เรียบร้อยแล้วก็ทรงสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น ทางด้านทิศตะวันออกของกรุงธนบุรี ปีพ.ศ. 2235 พระศรีสุราชได้ย้าย บ้านจากบ้าน โน่นหน้ามาทางด้านทิศตะวันออกอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าเห็นเป็นที่มีชัยภูมิที่ดีกว่าเป็นป่าดงย่างใหญ่มีความอุดมสมบูรณ์มากไปด้วย หนองน้ำธรรมชาติหลายหม่องหลายแห่งบ่ว่าสิเป็นหนองโพดหนองกระบอง หนองศกเปื่อย แล้วก็วังศาลา บริเวณแถบทินแถวนี้ก็มีสิงสาราสัตว์นะครับสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นกหนูปูปีกโอ้อุดมสมบูรณ์ครับบ่อึดบ่อยาก เพิ่นกะ พา บริวารพาชาวบ้านนะครับมา ตั้งบ้านสร้าง เรือนขึ้นหม่องใหม่อยู่หม่องนี้เมื่อสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว พี่น้องประชาชนกะพร้อมใจ ตั้งชื่อบ้านน้ำเมืองตามชื่อของพระศรีสุราช แล้วกะนำเอาบริบท ของท้องถิ่นท้องที่นะครับซึ่งเป็นป่าดงย่างใหญ่ มาบวกมาร่วมเข้าก็เลยได้กลายเป็นบ้านยางสีสุราช เพื่อความเป็นสิริมงคลและกะลมเย็นเป็นสุขสืบไป ในปีพ.ศ. 2240 พระศรีสุราชได้ปกครองบ้านปกครองเมืองพี่น้องประชาชนให้ได้อยู่ สงบร่มเย็นเป็นสุข มาโดยตลอด จากนั้นเพิ่นก็ได้ตั้งวัดขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่ของน้องในชุมชน เป็นหม่องเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล เป็นหม่องศึกษาหาความรู้ ในยุคอดีตบ่ว่าท้องถิ่นที่ใดนะครับในยุคก่อนสมัยก่อนก็สิอาศัยวัดอาศัยว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่นก็ได้สร้างวัดขึ้นเพื่อให้ ลูกหลานได้บวชเฮียนเขียนอ่านในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็ยังได้ตั้งศาลปู่ตาขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็เป็นสถานที่ทำพิธีกรรมความเชื่อต่างๆเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในหมู่บ้าน ต่อมาปีพ.ศ. 2336 พระศรีสุราชได้ถึงแก่กรรมลง และก็ได้มีการนำเอาร่างหรือว่าเอาศพของเพิ่นเนี่ยครับไปเผาที่โคกโศกเชื่อยหรือว่าโคกหนองหัวค้นทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้านโนนย่างแล้วก็ได้เอื้นโคกแห่งนี้ต่อๆกันมาว่าโคกฟ้า จนถึงปัจจุบันนี้ครับ จากนั้นท้าวเมืองแสนเพิ่นก็ได้ขึ้นปกครองบ้านเมืองต่อมาจากพระศรีสุราช ในสมัยของท้าวเมืองแสนก็ได้ทำนุบำรุงบ้านเมืองให้อยู่สงบร่มเย็นเป็นสุข มาโดยตลอด โดยในยุคนี้สมัยนี้ก็ได้มีการจัดตั้งศาลขึ้นมีคือค่าหมู่บ้านมีคุกมีตารางไว้สำหรับพิจารณาโทษสำหรับผู้ที่เหตุผิดทำผิดกฎกบินบ้านเมือง สมัยนั้นบ้านยางสีสุราชก็ขึ้นตรงต่อเมืองโคราช ในปีพ.ศ. 2407 บ้านยางสีสุราชย้ายการปกครองจากโคราชมาขึ้นอยู่กับมณฑลร้อยเอ็ดแล้วก็ได้มาขึ้นอยู่กับเมืองมหาสารคามในปีเดียวกันซึ่งตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้ ท่านหมื่นมหาเสนาได้เป็นผู้ปกครองบ้านปกครองเมือง หลักฐานต่างๆตั้งแต่สมัยพระศรีสุราชและก็ท้าวเมืองแสนเพิ่น ได้ปกครองบ้านปกครองเมืองก็มีดาบประจำโตของโตพระศรีสุราชซึ่งมีความยาวประมาณ2 เมตรเป็นเหล็กน้ำพีเป็นเหล็กดีบ่เกิดสนิม มีลวดลายที่ปลายด้ามสวยสดงดงาม ซึ่งก็ได้ตกทอดเป็น สมบัติมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหล่อน แล้วก็ในที่สุดก็เห็นว่าได้มอบ ให้กับหลวงปู่หลอด พรหมสุโร อดีตเจ้าคณะตำบลหน้าผู้ วัดบ้านหนองกุงอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ปัจจุบันนี่บ้านหน้ากุงก็ไปขึ้นอยู่กับอำเภอหน้าเสือกค่ะ คือสิแม่นหลายปีผ่านมาแล้วล่ะครับ เมื่อสิ้นหลวงปู่หลอด นะครับดาบเล่มนี้ก็ได้ สืบทอดตกมาอยู่กับ พระครูพัทธสารพิสุทธิ์หรือว่าหลวงปู่อุ่น พัทยาโน แล้วก็ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วครับเมื่อหลวงปู่พระครูพัทธสารพิสุทธิ์หรือว่าหลวงปู่อุ่นพัทยาโนนี่เพิ่นได้มรณภาพลงอีกดาบของพระศรีสุราชกับ ท้าวเมืองแสนนี่ก็ตกทอดมาสู่ท่านพระมหาสมเด็จ สุภาจาโลเจ้าคณะอำเภอยางสีสุราชในปัจจุบันนี่ครับ ก็คือสิแม่นเป็นดาบคูบ้านคูเมืองถูกเก็บรักษาไว้ในวัดยางสีสุราชนี่แหละโดยท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอ เพิ่นเป็นผู้เก็บรักษา อันนี้คือเรื่องเล่าความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาว อำเภอยางสีสุราช ได้มาเห็นบริบทชุมชนเพิ่นในมื้อนี้ เห็นความคึกคืนนะครับ ของพี่ของน้องก็เลย เอาบรรยากาศนำมาฝาก อีกรอบหนึ่งครับ เป็นการอัปเดตข้อมูลสู่พี่สู่น้อง ไว้พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ